สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับผมมื้อนี้ก็อากาศดีๆครับพี่น้อง อากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวจนเกินไปนะครับพอดีพอดีเลยนะครับมื้อนี้เบียร์ก็ตื่นแต่เช้านะครับผมมาหมักไก่นะครับนะฮะเพราะว่าไก่เพิ่งมาส่งตอนประมาณเช้าๆประมาณ6โมงเช้านะครับผมตอนนี้เบียร์ก็หมักเสร็จแล้วนะครับผมหมักไก่เสร็จแล้ว มื้อนี้นะครับผมเบียร์หมักไก่ โครงไก่วันนี้ 40 โลนะครับผมจัดเต็มนะครับโครงไก่วันนี้นะครับ หลังจาก เงียบมาโดนเนาะตลาดบ้านเฮานะครับ ก็ เริ่มครึกครื้นเริ่ม ขายดีแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ามื้อนี้เบียร์ก็บ่ฮู้ว่าจะ เป็นจั่งใดนะครับผม แต่ก็ เตรียมไก่ไว้ดีกว่านะครับผม เบียร์ก็หมัก วันนี้ก็เก็บลงถังเรียบร้อยแล้วนะครับ 2 ถัง นะครับ วันนี้ 90 โลนะครับผมวันนี้เท่ากับเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เบิดเร็วครับเมื่อวานนี้โครงไก่เนี่ยเบิดแบบโอ้โหขายดีมากนะครับเบียร์ก็เลย กลับมาบ้านมาหมักเพิ่มอีก 2 กิโลแล้วก็ 20 กิโลแล้วก็เอาลงไปก็ขายหมดอีกนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเลยที่มาช่วยอุดหนุนนะครับ ไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับผมเบียร์ก็ วันนี้เตรียมเต็มที่เลยนะครับ กะเสียไว้บ้านจัก10 โลโครงไก่นะ ไปเชียวไปก่อน 30 โลนะครับถ้าเบิดจะขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าเตรียมไก่ไว้ 90 กิโลนะครับผมวันนี้นะครับ พอขายแน่นอนนะครับ เมื่อวานนี่ก็ ขายดีมากนะครับ เกือบแบบว่า ทอดบ่ทันเลยเมื่อวานนี้นะครับผมหลายๆคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็อาจจะเห็นว่าเบียร์นี้ วุ่นมากเลยเมื่อวานนี้ไม่มีเวลา อ่านคอมเมนต์หรือว่ามาทักทาย FC เลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเบียร์ทั้งทอดทั้งขายด้วยทั้ง กลับมาบ้านมาหมักไก่เพิ่มอีกนะครับ มันก็เลยแบบ ต้องรีบทอดไก่ให้ทันกับลูกค้านะครับ เมื่อวาน นะครับผมก็ต้องขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ จาก FC ทุกคนเลยที่ ให้กำลังใจบ่าวเบียร์นะครับผมนะฮะ คนก็ ดู ก็เยอะขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ขายดีดูสนุกดูแบบว่าเพลินเนาะ ก็ถือว่าดีใจนะครับผมก็ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้เบียร์ต่อไปหน่อยนะครับ ขอให้ มารับชมเบียร์เยอะๆหน่อย <laughs> นะครับผมก็ ดีใจครับที่ ขายหมดนะครับผม วันนี้ก็อากาศดีครับวันนี้ คาดว่าน่าจะไม่หนาวครับ เมื่อวานนี้ก็ร้อน ร้อน วันนี้ก็น่าจะร้อนอยู่เพราะว่าแดดแต่เช้าเลยนะครับ แต่ช่วงเช้าๆก็เย็นอยู่นะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็หมักไก่เสร็จแล้วก็ว่าจะจัดบ้าน ถูบ้านกวาดบ้านต่อนะครับผมนะฮะ โอเค ให้เดี๋ยวขออนุญาตทำงานต่อก่อนนะครับ วันนี้ก็ 90 กิโลนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นกันว่าจะขายหมดไหมนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ